สวัสดีค่ะพบกับเจโอบอีกแล้วนะคะ วันนี้มดจะมาเล่าถึงเหมือนกับว่าประสบการณ์ดีกว่าว่ามดไปทำ E-matrix Laser มาแล้วเนี่ย แล้วเป็นยังไงบ้างแล้ว skincare ที่ใช้ระหว่างที่รอให้ผิวฟื้นฟูสภาพตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกก่อนว่ามดตัดสินใจว่า เราต้องกู้สภาพหนังหน้าของเราที่พังจากการตั้งครรภ์ให้มันฟื้นกลับมาได้ดีที่สุดนะคะ ก็คุณหมอบอกว่ามดหมอว่าต้อง E-matrix แล้วล่ะมดก็ โอเคทำค่ะ ก็เป็นการยิงเลเซอร์เข้าไปนะคะก็คือ E-matrix มันจะเป็นการยิงเลเซอร์ที่แบบพอเหมือนกับเป็นจุดเล็กๆ แต่พอลงไปใต้ผิวอะค่ะ มันจะเป็นการแผ่ออกไปเป็นอย่างเงี้ย ฉะนั้นพอยิงปุ๊บมันก็จะแผ่ไปทำปฏิกิริยาใต้ผิวข้างล่างข้างล่างข้างล่างค่ะ ฉะนั้นมันก็จะมีรอยแบบเหมือนเป็นสะเก็ดรอยไม่ไหม้บ้างที่ผิวหน้า แล้วก็มันจะต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู คือเพราะว่าช่วงที่เราไปทำเลเซอร์ผิวหน้ามาค่ะ ผิวหน้าเราเนี่ยต้องได้รับการดูแลอย่างพิเศษมากๆว่าผิวเราเนี่ยยังบอบบางแล้วก็ระคายเคืองง่ายอยู่นะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำมากๆ คือการสร้างผิวให้กลับมาแข็งแรงโดยเร็วที่สุดนะ ซึ่งคุณหมอก็บอกว่ามดทำยังไงก็ได้ ให้ผิวชุ่มชื่นเยอะที่สุดเลย เพราะว่ามันจะช่วยให้สะเก็ดต่างๆ ที่อยู่บนผิวเนี่ยมันผลัดตัวออกได้เร็วมากๆ แล้วก็ จะทำให้ผิวเนี่ยมันฟื้น คืนชีพกลับมาได้เร็วเลย ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ผิวแข็งแรงเร็วที่สุดว่างั้นเถอะมดก็เลยถามไปตรงๆเลยค่ะว่าเนี่ยมดมีPhysiogel soothing care face cream นะมดใช้ได้ไหมเพราะมดรู้สึกว่าลูกมดใช้ได้อะตัวมดก็น่าจะใช้ได้หมอก็บอกว่าเอ้ยใช้ได้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยคือปกติก็แพทย์ก็แนะนำอยู่แล้วนะคะ ยิ่งถ้าเกิดต้องการอะไรที่แบบ ลดการระคายเคืองให้ความอ่อนโยนแล้วก็มีความชุ่มชื่นดีด้วยตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยตัวที่มดพูดถึงก็คือตัวนี้นะคะ คือหน้าตาเป็นแบบนี้ เรียกว่า Physiogel soothing care face cream นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย ในไลน์ของ soothing care face cream เนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่มีคำว่า rich นั่นคือแบบมีความชุ่มชื่น มีความแบบเข้มข้นมากกว่าว่าตัวนี้เนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวที่พัฒนาขึ้นเพื่อผิวแห้งบอบบาง แล้วก็มีแนวโน้มที่มีรอยแดงแล้วก็ระคายเคืองง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้เป็นประจำทุกๆวัน เพราะว่า ตัวนี้เนี่ยอ่อนโยนมากๆอยู่แล้วเขาการันตีว่า ถ้าใช้ต่อเนื่อง 14 วัน ผิวเนี่ยจะปรับสภาพคืนความแข็งแรงขึ้นมาขั้นสุดนะคะ ถ้าเกิดมีรอยแดงเนี่ย รอยแดงก็จะจางลงได้ด้วยนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นในภาพอะค่ะ ก็คือมาใช้ต่อเนื่องในช่วงเวลาของการฟื้นสภาพผิวจากการยิง E-matrix เนี่ย เห็นได้ชัดว่ารอยแดงจางลงแล้วก็สะเก็ดหลุดเร็วมาก คือหลุดเร็วกว่าที่คาดไว้เยอะมาก แล้วมดมีสะเก็ดใหญ่อะอย่างที่เห็นในภาพคือมันเป็นสะเก็ดที่มดยิงกระเนื้อที่เกิดจากการตั้งครรภ์อะมันจะเป็นสะเก็ดที่ใหญ่กว่า ฉะนั้นมันจะหลุดช้ากว่า แต่ปรากฏว่าหลุดได้ดีมากค่ะ ก็ตอนนั้นก็จะใช้โลชั่นตัวหนึ่งแล้วก็จะใช้ตัว Physiogel soothing care face cream ตัวนี้ทาแค่นั้นจบเลย แล้วก็ เก็บตัวหมกตัวอยู่ในถ้ำเลี้ยงลูกเลยเพราะว่าแบบไม่ออกไปไหนไม่แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะมดรู้สึกว่าการที่ผิวมดเนี่ยฟื้นแข็งแรงขึ้นมาได้เร็วขนาดนี้เพราะมดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่อยู่ในตัวนี้นะคะก็คือ Biomimic Technology คือเขาจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็เป็นเกราะป้องกันด้วยก็คือเพื่อทาลงบนผิวแล้วเนี่ยมันจะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้ความชุ่มชื่นเนี่ยระเหยออกไปถ้าถามว่าครีมตัวนี้เหมาะกับใครมดว่าเหมาะกับคนที่ผิวแห้งค่ะแล้วก็คนที่ แพ้ง่ายผิวบอบบางแล้วก็ผิวระคายเคืองง่ายนะคะแล้วก็คนที่มีเหมือนแบบรอยแดงๆที่ผิวหน้าเหมือนแบบว่าแพ้อะไรมาก็ไม่รู้อ่ะก็คือใช้ตัวนี้แล้วมันจะเหมือนกับทำให้ผิวแข็งแรงขึ้นฟื้นฟูกลับมาได้เร็วขึ้นนะคะแล้วกันชัดๆนะคะก็หลอดขนาดนี้เนี่ยคือ 40 ml แล้วก็เปิดออกมามดยังรู้สึกชอบในส่วนนี้อยู่มากเลยนะคะก็คือหัวเนี่ยเขาเป็นแบบ Airless Pump อะค่ะก็คือว่าเป็นแบบเนี้ย เราปั๊มออกมาอย่างเงี้ยใช่ป่ะ ก็คือเหมือนกับว่ามันสะอาดอะแล้วก็ไม่มือเราไม่ต้องไปโดนเนื้อครีมนะคะไม่ต้องมาแบบว่าบีบเนื้อครีมแล้วแบบอุ๊ยบีบออกมาเกินไหมบีบออกมาน้อยไปไหมก็คือ1ปั๊มของเขาอะเนี่ย เราก็สามารถกะได้ค่ะว่าเราจะเอาปริมาณไหนคือถ้ามดปั๊มออกมาเต็มๆก็คือจะได้แบบนี้นะคะอันนี้ปั๊มออกมาประมาณครึ่งหนึ่งก็จะได้แบบนี้อ่ะ เนื้อครีมอย่างที่เห็นนะเป็นเนื้อขาวๆกลิ่นแบบสะอาดๆนะคะเวลาใช้อ่ะเนี่ยค่ะ ลูบไปบนผิวได้แบบว่ากริบมากคือเขาสามารถซึมซาบได้ดีมากๆนะคะแล้วก็พอซึมลงไปแล้วเนี่ยถ้าเทียบสองข้าง จะเห็นว่าข้างนี้เงาๆใช่ป่ะคือเขาจะมีความชุ่มชื่นอยู่บนผิวเนี่ยนี่ผิวมันไม่มีอะไรนะคะแต่ว่ามันไม่ได้มันนะคะเนี่ยเอามาแตะ คือมันไม่ได้มันแบบติดออกมาเพียงแต่ว่าผิวเราจะรู้สึกว่าเอ้ยมันมีความชุ่มชื่นอยู่นะฉะนั้น เวลาใช้บนผิวหน้าของมดนะคะน้องฟีนก็ใช้ติดกระเป๋ากันไว้ตลอดเวลานะคะก็มันจะพัมออกมาประมาณนี้ก็มันจะแตะแตะแตะแบบนี้ทำไมเพราะว่ามดรู้สึกว่าเรามาชอบแตะให้เนื้อครีมกระจายแบบนี้ก่อนนะคะแล้วก็มันก็จะเอามาแตะที่ผิวแบบนี้ มันจะลงที่ในส่วนของแก้มก่อนนะคะแล้วมันก็จะมาแตะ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 ที่เหลือที่หน้าผากที่จมูก ค่ะก็อยากจะอัปเดตนะว่าตอนนี้ผิวหลังจากที่ทำ E-matrix Laser ผ่านมาแล้วเกือบเดือนประมาณเดือนแล้วนะคือผิวมดดีขึ้นจริงๆนะคะแล้วก็พวกรอยต่างๆที่เกิดจากการตั้งครรภ์ที่มันแบบเละๆเยอะๆมดว่ามันพางไปได้เยอะเลยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช่วงนั้นก็อย่างที่บอกคือมดใช้โลชั่นตัวหนึ่งแล้วมดก็ใช้ตัว Physiogel Soothing Care Face Cream ตัวนี้นะคะช่วยในการดูแลผิวให้กลับมาแข็งแรงเร็วที่สุดนะคะซึ่งบอกเลยว่าแบบเฮ้ยประทับใจมากคือเฮ้ยตรงที่ว่าแบบสะเก็ดมันหลุดเร็วมากแล้วหลุดแล้วแบบปุ๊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 บกริปแบบหน้าเต่งสวยเลยคือแบบเฮ้ยโอเคค่ะก็ขอบคุณทาง Physiogel มากๆเลยนะคะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามกันค่ะยังไงวันนี้เจ๊อบมาอัปเดตให้ดูแล้วนะไปก่อนสวัสดีค่ะ